อุ้ย ตกลงนี่มันยังไงกันคะพี่ธันวาที่พี่หายไปไม่ติดต่อบีบีพอพี่มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จ้ะคือว่าพี่กับผู้หญิงคนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วพอดีเขามาขอพี่สลับไฟบินน่ะพี่ก็เลยแกล้งเขาเล่น
แกล้งเล่นที่ไหนกันคะที่รักเขาอุตส่าห์ย้ายสายการบินตามตัวเองมานะเราจะได้อยู่ใกล้ชิดกันไงแล้วตัวเองอ่ะก็เริ่มใจอ่อนให้เขาแล้วด้วย
พี่ธันวา
โอ้ยบีบีคือมันจะไปกันใหญ่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะคุณมานี่ มานี่ นี่คุณ ผมรู้นะว่าคุณอยากแกล้งผมแต่ตอนนี้เรื่องราวมันใหญ่โตเกินไปแล้ว เอางี้ ผมยอมสลับไฟบินคุณก็ได้
ทำไมอ่ะนี่เรายังทำตามข้อตกลงกันไม่ครบวันเลยนะคะพี่ธันวา
คือเล่นต่อไปชีวิตผมเนี่ยจะไม่ครบวัน แต่ถ้าผมยอมสลับไฟบินกับคุณ คุณต้องไปเคลียร์กับบีบีให้ผม
ก็ได้ ตกลงเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะเอาเอกสารไปให้ flight operation นะคะ น้องคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่การแกล้งกันนะคะฉันกับธันวาเราไม่ได้เป็นแฟนกันเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆ
จริงเหรอคะ พี่ธันวา
ใช่จ้ะคือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น
วันหลังพี่ธันวาอย่าเล่นอะไรแบบนี้นะคะบีบีใจหายหมด
จ้า <laughs> ไม่โกรธแล้วนะ <laughs> พี่รักบีบีคนเดียวอยู่แล้ว
ฉันทำตามที่คุณบอกทุกอย่างแล้ว คนใจร้ายทำไมต้องบังคับให้ฉันบอกน้องเขาแบบนั้นด้วยอ่ะ ธันวามันเจ็บนะคะ แต่ก็โอเค มันก็ดีแล้วล่ะฉันได้ตัดใจจากคุณได้ง่ายขึ้น
โอ้โห ทิ้งระเบิดไว้ลูกเบ้อเริ่มเลยเว้ย บีบีใจเย็นนะฟังพี่บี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  ฝากไว้ก่อนนะอย่าทองมารอ บีบี บีบี
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพี่นะน้อง
ตกลงออมเอาเครื่องตรวจครรภ์มาเนี่ยเพื่อทำรายงานแก้รอวิชาสุขศึกษา
ค่ะ
แล้ว ที่เจเจเป็นคนทำเนี่ย หมายถึงเจเจยืมรายงานออมไปแล้วทำหาย
ครับ
เรื่องทั้งหมด พ่อกับแม่เข้าใจผิด
ครับ
เอาไงดีอะพ่อ
แม่ไม่เท่าไหร่หรอก พ่อจัดเต็มมาเลย
เยลลีกะแล้วว่าต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดเอองั้นเยลลีขอตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าน้องบรรเย็นเป็นตัวต้นเหตุไม่ใช่เหรอ
ขอโทษค่ะ
พี่หมงครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ที่ผมไม่ได้ฟังอะไรแล้วก็มาโวยวายที่ร้านพี่
ผมต้องขอโทษคุณหมอมากกว่า เพราะลูกชายผมคนเดียวแท้ๆไอ้เจ๊เจ๊
งานเข้าเขาแล้ว
รายงานของตัวเองทำไมไม่ทำ ทำไมต้องไปลอกของหนูออมเขา
เจเจขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ คือเจเจไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะ จากเรื่องรายงานมันกลายเป็นเรื่องท้องซะงั้นอะ
โอ้โหนี่ขอโทษกันหมดแล้วอะครับไม่มีใครขอโทษเบิ้มชัยหน่อยเลยครับเมื่อตะกี้เนี่ยที่หมอตั้มเดินเข้ามาจะเอาเรื่องนะเบิ้มชัยหัวใจแทบวายนะครับตัวเธอ นี่เลยเสียค่าทำขวัญมาเลยพี่หมงห้าพันก็พอ
เอาไปพันหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แต่พันแผลนะนี่ หน้า
ออม ต่อไปเนี้ยลูกมีอะไรก็มาเล่าให้พ่อแม่ฟังได้นะลูก
ออมอยากเล่าค่ะแต่ว่า ออมกลัวพ่อกับแม่จะโกรธ
ถึงแม่จะโกรธ แม่ก็ไม่เคยเกลียดลูกนะ ไม่ว่าแม่จะโกรธอายหรือว่าเสียใจกับการกระทำของลูกแค่ไหน ทั้งพ่อกับแม่ก็พร้อมจะอยู่เคียงข้าง ช่วยลูกแก้ไขปัญหาได้เสมอนะลูก แม่รักออมนะ
ค่ะแม่
นี่ออม ปัญหาของลูกเนี่ย เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของพ่อแม่เสมอรู้ไหม
ค่ะพ่อ
อืม
เห็นแล้วซึ้งนะน้องบรรเย็นเนาะ
พอเลยไอ้หมากระเป๋า ชอบฉวยโอกาสตลอด ไปกันดีกว่าน้องบรรเย็น
นี่ อีนาฟ
โอ้โหอีนาฟ
พอกันทั้งคู่เลยแหมนี่ไม่ได้เห็นหัวเข่าฉันหรอกอย่า
น้องบรรเย็นของพี่ของพี่ น้องบรรเย็นเฮ้ย
พี่มงครับ ไงผมขอบคุณพี่นะครับที่ไม่ได้โกรธผม นึกว่ากวนกอล์ฟอาจจะแตกซะละ
แต่ก็ดี เรื่องเขาใหญ่อะเรายังไม่ได้เคลียร์กันนะพ่อ
ไม่จำได้เหรอ
จำได้สิ
หมอ เคลียร์เรื่องเขาใหญ่กันก่อนแล้วกันนะ ผมจะพาลูกไปเขาดินจะไป กังนำสไตล์ยาก
โอเวอร์กังนัมสไตล์
ไอ้กระหัง จะไปไหนวะ
ฉันตัดผมใหม่แถมใส่แว่นตาแกล้งเดินขาเป๋แกล้งจำฉันได้เหรอวะ
โอ้โหไอ้ไอ้ปัญญาอ่อนนี่ ฉันโตมากับแกนะเว้ยแกปิดทั้งตัวเลยแค่หัวเข่าเนี่ยฉันยังจำแกได้เลย เฮ้ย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  หน้าแกแดงๆเนี่ยไปโดนอะไรมาวะ
โดนแดดเผา
แดดเผาข้างเดียวเนี่ยนะ
ก็ ฉันนั่งเครื่องบินแล้วฉันงอนกัปตันเลยนั่งแบบนี้
เดี๋ยวก่อน และไอ้รอยขีดๆที่แก้มอีกข้างเนี่ยไปโดนอะไรมาวะ
ก็ ตื่นเช้ามาแล้วโดนมีดโกนบาด
มีดโกนบาด
ใช่
สามแถวเนี่ยนะ
ฉันใช้แบบใบมีดสามชั้นไง
แล้วทั้งสองแถวล่ะ
สองแถวก็โบกแล้วก็เรียกไปกดกิ่งลงตรงอนุสาวรีย์
ห้าแถว
ไปหาอาจารย์หนูแล้วก็กดกิ่งลงตรงอนุสาวรีย์
นี่แกเลิกแถได้แล้วนะฉันรู้ความจริงหมดแล้วเว้ยว่าแกเนี่ยไปมีเรื่องกับน้องบีบีมาใช่ไหม
อ้าว นี่ปัน แกรู้ความจริงแล้วแกจะมาถามฉันทำไมวะ
ก็ฉันอยากพูดให้แกอาย คนอะไรวะมีแฟนอยู่แล้วทั้งคนยังจะกล้าไปมีกิ๊กอีกจิตใจแกทำด้วยอะไรวะฮะเคยนึกถึงจิตใจของผู้หญิงเขาบ้างไหม ดูอย่างฉันเป็นตัวอย่างนะเว้ย ว่าที่นายกสมาคมคนรักเดียวใจเดียวแห่งประเทศไทยไม่เคยทำให้ใครเสียใจ
เดี๋ยวนะไอ้เงาะป่า แล้วแกตะโกนเสียงดังทำไมวะก็คุยกับฉันอยู่แค่สองคนเนี่ย
ฉันอยากพูดให้น้องมันมุกคนไหนเขาได้ยินนะจะได้หมดคู่แข่งไปอีกคนหนึ่ง
คนอย่างแกนี่มันตรงกับสุภาษิตโบราณที่เขาบอกว่ายุให้ลำ
ตำซั่ว
แซบบอแซบยุ ไม่ใช่ เขาบอกว่ายุให้ลำตำให้รั่วตอนนี้มั่วซั่วไปหมดแล้ว คอยดูนะปัน สักวันหนึ่งฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้
แกจะไปแก้แค้นน้องบีบีทำไมวะ
ไม่ใช่น้องบีบี ยายนุก
นุก ลูกเพื่อนจ้าจ๋าที่เขาทำงานเป็นผู้ช่วยนักบินที่เดียวกับแกนะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเห็นจ้าจ๋าเขาบอกว่าเขาก็น่ารักดีนี่หว่า
น่ารักอะไรน่าเตะมากกว่า
แต่ฉันว่านะเว้ยคนอย่างเงี้ยไปแก้กับตัวเขาเนี่ยเขาไม่รู้สึกหรอก ต้องแก้กับคนที่เขารักเว้ย
คนที่เขารัก ใครวะ
ลูกเขาไง
โอ้ยปันยายนุกยังไม่มีลูก
งั้นก็ไม่ยากเลย ถ้าเขายังไม่มีลูกใช่ไหมแกไปขอเขาแต่งงานพอเขาแต่งงานกับแกสักพักหนึ่งเขาก็จะมีลูกแล้วตอนนั้นแหละแกก็ไปแก้แค้นกับลูกเขา
เออว่ะ เฮ้ยแกคิดได้ยังไงวะปราดเปรื่องมากนี่ โอ้ยปัญญาอ่อน นี่ถ้าแกไม่คิดจะช่วยอะไรแกก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย ถ้าให้ฉันไปแต่งงานกับยายนั่นนะ ฉันขอลาบวชดีกว่าบวชแบบไม่ต้องสึกเป็นเจ้าอาวาสได้เลย
โอ้ ออกตัวแรงซะเหลือเกินนะพ่อคุณ อย่างนี้เนี่ยภาษามวยเขาเรียกว่ามวยถูกคู่จุกรูจุกรู
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ